อันนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม การใช้งานเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม ลอง กดแล้วก็มันก็จะบรรจุเลย อันนี้เป็นปุ่ม บรรจุครั้งเดียว อันนี้ตั้งค่าความเร็วในการบรรจุนะครับ กดขึ้นลงได้เลย อันนี้ตั้งค่าเวลาในการบรรจุให้กดปุ่มเซตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนหน่วย อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดนะครับ ตั้งเสร็จแล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่ง แบบอันนี้เป็นปุ่มปรับความเร็วสายพาน ครับ โอเค